สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับพี่มาจากไหนสุพรรณเหรอ
ก็ห้องบางม้าสุพรรณ
อ๋อสุพรรณนะครับก็ตัวนี้มาหนนึงแล้วตอนนั้นมาทำเดิมๆใช่ไหมหรือไรข้างอะไรเนี่ยประมาณนี้
ไล่ข้างแล้วก็เปลี่ยนลูก
อ๋อ เป็นลูกเป็น
NLR
เดิมๆแหละ
เป็น105
อ๋อเป็น105 105เหมือนกัน
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนปอกไง
อ๋อเป็น105แต่ใช้ของ NLR ใช่ไหมแต่ตอนนี้จะมาเปลี่ยนเป็นของแท้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวได้นะครับก็ตัวนี้ เสื้อเดิมเป็น104แล้วพี่เนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะมาใส่แคมด้วยนะครับแคมก็คือเอาแบบไม่หลบวาล์วนะครับ แล้วก็วาล์วนี่เอาเป็นวาล์วเดิมหรือวาล์วโตพี่
ว่าวเดิม
วาล์วเดิมนะโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวโทรหาเจ้าของเขาก่อนไอ้ตัวนี้มันเป็นเครื่องกี่แรงพี่
มันน่าจะเป็น
ไปดูหน้า
13ป่ะ125ป่ะ
125ใช่ไหม
มันตีเคเท่าไหร่เนี่ย K13
RT 125
ครับ
นี่นะครับ125ก็เดี๋ยวตัวนี้
คือเขาจะเอา เขาเวียงเดิม แต่เปลี่ยน
เป็น 104
เป็น105ป่ะเสื้อเขากึ่งมาแล้วนะเสื้อเขาคว้านมาแล้วเขาจะเปลี่ยนปอกแล้วใช้ลูก
อ๋อ
NLR
อ๋อได้ อ๋อทำเหมือนของพี่ทีแรก
ใช่แล้วถ้าเอาลูกของผมใส่ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองดูเนาะ
<laughs> ไม่ตอนเราตอกออกมันจะแตกกันดิพี่เพราะมันก็ตอกทิ้งไงปอกอะ
เอา
นั่นแหละ
ครับผม แต่เสื้อน้องเขาซื้อเครื่องที่เขาแต่งมาแล้วอะ
อ๋อ
ว่าเสื้อเขาคว้านมาแล้ว
เดี๋ยวลองแกะดูก่อนเนาะพี่เนาะ
แต่หม้อน้ำเนี่ยเปลี่ยน
เป็นไรพี่รั่ว
รั่ว
เอาได้
เดี๋ยวโทรหาน้อง
ได้เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันอีกทีนึง
นอกรอบ
<laughs> ได้ครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวอันนี้พี่ยังติดปกติดีเนาะ
ติดปกติครับ
โอเคเดี๋ยวอะไรไม่ดีเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีเราลื้อดูก่อน
ลองติดดูก็ได้อย่างนี้เดี๋ยว แต่ควันมันเยอะจะทำยังไงเนี่ยเป็นหัวฉีดจะหายไหม
ควันมันเยอะ ควันมันเยอะเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนพี่ ตอนนี้ปั๊มฉีดเป็นแท้หมดใช่ไหม
ก็ของแท้ของเดิม
ได้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็ <coughs> สำหรับตัว125นะครับนี่ ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูพวกบูทเป็นนงมีเนียมเขาที่ดีไหม เขาบอกว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นไม่ค่อยดีด้วย
แต่เครื่องของผมเพิ่งทำใหม่
โอ้โหก็ลายซะขนาดนี้นี่ เนี่ยนะครับ นี่ เห็นไหม
อุ้ย แน่น
นี่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะยังไงก็ต้องเจีย <laughs> เพราะว่าไอ้พวกคูโบต้ามันชอบเป็นตรงนี้เนี่ยไปดูอย่างลายเลยเนี่ย ตอนนี้พอมันหลวมปุ๊บน้ำมันจะรั่วเลย มันจะขึ้นไม่ดี ต้องเจียใหม่ ใช่ มาเถอะ นะครับก็ นะครับ ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบเป็น104อยู่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปคว้านคว้านไป105เลยนะครับ ตอนนี้ปอกเราได้ไม่ต้องกึ่งนะครับ ก็คือใส่แล้วก็เสียข้าวหน้าแล้วก็ซื้อของมันมาใส่ได้เลยนะครับ ก็อีนี้เขาเหวี่ยงเปลี่ยนใหม่
ทำไม
อันนี้ลูก NR อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกแท้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่เลย ไอ้ตัวเนี้ย105นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับตัวนี้ เปลี่ยนพัดลมใหม่นะเปลี่ยนพัดลมใหม่1ตัวนะครับ แล้วก็ของเดิมนี่เขาคว้านมาเป็น155นะครับ เมื่อกี้เอาปอก NR มาใส่แล้วไม่ได้หลวมนะครับ เดี๋ยวลองของแท้มาลองดิ ลองปอกหย่อนเข้าไปก่อน ได้ไหมพอดีเลยนั่น ของงาน เอาปอกนี่เก็บแล้วก็เอาปอกแท้ใส่เอาลูกเอมา แค่นั้นแหละ เอาพวกไอ้แหวนเวิร์ดอะไรแท้หมดเลย
พูดถึงถ้าเปลี่ยนข้อใส่105ก็จบเลยนะ
เอาไป105มันก็จบเลย
ผมไม่ทำเลย
เขาไม่ทำปัญหาต้องเจ้าของก็ไม่ทำ
ถ้าใส่ข้ออย่างเดียวก็ครบเลย
ครบเลยก็เต็มตัวเลยได้ของแท้เลยครบชุด
ประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
ข้อมันจะไปอีก 3,000 กว่าบาท เหมือนของพี่เขาเนี่ยพี่เขาก็เปลี่ยน
ได้เนาะจะได้
แต่กระทำแล้วก็เต็มตัวเลยใน 105
ตอนนั้นผมไม่ทำผมบอกแล้วทำไมไม่ทำ
เดี๋ยวลองคุยกับ
เอาไปลองดูก่อนแล้วแต่เขา
เดี๋ยวเขาได้มาทำอีก
ไปลอม
วันเรานี่ไงเรามาเลย
รอบสอง
ตอนนี้เขาบอกของเขาเป็นแคมเดิมใช่ไหมช่างต๋อง
เปลี่ยนแคมมาแล้วแคมเดิม
เราก็ไม่ต้องหลบวาล์วไป โอเคสำหรับเครื่องนี้นะครับก็เครื่องนี้ ตัว104นะครับตอนนี้อัพ105ก็ตอนนี้ก็เหวี่ยงใส่แล้วเรียบร้อยใส่แผ่นธงข้อด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้คว้านอ่างมานะครับก็ คว้านแบบพอดีเลยไม่ต้องไปกึ่งปอกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับพวกลูกพวกอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับผม
แคมเนี่ยเราแคมเนี่ย
มีไหม อ๋ออันนี้แคมด้วยใช่ไหม นะครับตอนนี้ก็ ปิดฝาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเหลือรอแคมไม่หลบวาล์ว แคมไม่หลบวาล์วหนึ่งตัวนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเดิมๆเดี๋ยวประกอบได้เลย อันนี้เขามีตุ่มดำใช่ไหมน้อง
ไม่มีครับ
โอ้สปริงใหญ่เลยสปริงก็มีแล้ว ลูกตุ่มเป็นตุ่มอะไรวะ โอ้ ปุ่มเดิม อ่ะโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวรอ ประกอบลูกสูบแล้วก็ เหลือรอตุ้มน้ำด้วยเดี๋ยวของพี่อีกตัวหนึ่งนี่แคมด้วย อ่ะโอเคครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแคมไม่หลบวาล์วนะครับสเต็ปเหมือนเดิมนะครับไม่ทำเบี้ยวนะครับตัวนี้นะครับ ก็เอาสเต็ปกำลังเน้นๆเลยนะครับนี่ ก็ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะไปใส่ได้เลยอ่ะโอเคครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วทั้งสองตัวนะครับก็เดี๋ยวเราฟังตัวแรกก่อนอันนี้มีแคมไม่หลบวาล์วนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูที่ว่ามันโอเคไหมนะครับ ควันเยอะไหมหรือก็พอดีแหละ มา อุ้ยแรงเลย สนใจป่ะแคมไม่หลบวาล์วไอ้น้อง อาจจะแรงก็หลบวาล์วบางคันก็ได้ <laughs> อ่ะ แม่สู้ดีเลย เอาถอดดิ ถอด
โมเลคู
ฮะ
โมเลคู
อ๋อ ว่าเสียงอะไร เอาโอเค <laughs> บุเรขูดเอา มาเดี๋ยวไปดูซิบ้างนะครับ ว่าเสียงอะไรมันดังวะ โมเลมันสีกับโต๊ะ <laughs> ไอ้น้องเล่นกันหน่อย เดี๋ยวดูที่ปั๊มน้องเครื่องเขาบอกขึ้นไม่ค่อยดี ไหนวะน่ะ คือแรก มันต้องมีอะไรที่เขาทำพลาดมาเถอะ อันนี้คือเดิมๆนะครับแล้วก็หม้อน้ำใหม่แท้นะครับ นี่นะครับ นี่ของพี่วะ <laughs> นี่จะยืดของพี่เนี่ยดูนะ ของพี่มันแตะได้ขึ้นดีกว่า อ่ะเกขึ้นดีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกำลังก่อนดิ อ่ะ อ่ะทีนี้ อ่ะพอ เหมือนผู้ฉีดเลยมันไม่ค่อยปล่อย ควันมาไหลๆอะ น้ำมันเยิ้มอ่ะเนี่ยลองดูด้วย โอเคนี่เมกก็ลงเลยจะได้อย่างเงี้ย อันนี้รถเขาก็ใช้งานอยู่ใช่ไหมพี่ไม่ได้เป็นไรเนาะ
เขาไม่ได้ใช้
ไม่ใช้เลย
ซื้อมาใช้หน่อยแล้วก็กลัวพัง
กลัวพัง
ก็เลยรอมาซ่อมก่อน
โอเคนะปั๊มมุฉีดก็ยังพอได้อยู่นะครับ เป็นไง อ่ะโอเค ก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาลองเอาไปใช้งานดูนะครับเพราะว่า ดูจาก นี่แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เร่งก็โอเคสไตล์รถเดิมนะนั่นแหละแต่อีนุ่นเขามีแคมมันจะติดมือกว่ากันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ